ตัวนี้เดียวเอง
ชัดป่ะชัดป่ะ นี่ครับเนี่ย เอาจ้า เหี้ยไม่เล็กนะเนี่ยมึงดูดิ ใช่ใช่ ไม่เล็กนะเนี่ยไอ้สัตว์ มันดีครับ ไม่เล็กนะเนี่ย ถอยขึ้นมาไปเนี่ย โอ้ยมึงดูมึงเอาตัวมาตัวเท่านี้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไหวไหมเนี่ยไป ไอ้
ปลดดิเอาปืนปลดพอ จับหางจับหาง
โอ้โหเหี้ยใครจะไปไหว โอ้โหหางคือ
มึงคอยปลดเดี๋ยวกูจับหางให้คอยปลดปากมึง ไอ้ที่นี่มันปาก
มึง ป่าเลยวะไอ้ปิงไทย
ปลดปากปลด
ปวดเหี้ยมึงอย่าพึ่งดิเดี๋ยวมันกัดกู ครีมก็ไม่มีไอ้สัส จับปากได้ป่าวะ
อย่าจับปลดเลย เอา
เหนียว เหนียววะไอ้เหี้ยมันลื่นเนี่ย ไม่ออก
นะ
เดี๋ยวจะออก ออกละยานั้น เอ้ย
ถ่ายเลยต้องโชว์